วันนี้เราก็มางาน Techsauce Global Summit นะครับในปี 2024 ก็จริงๆเป็นงาน tech ที่รวมถึงเรื่องนวัตกรรมทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นด้าน AI Green Energy Sustainability Blockchain FinTech หลายๆ แง่มุมทั้งหมดเลยเกี่ยวกับด้าน tech ที่มันเกิดขึ้นในโลกอยู่ ก็เรียกได้ว่างานนี้เป็นงาน tech ที่ใหญ่มากนะในระดับเอเชียเลย ก็จัดโดยคนไทยเรานี่แหละ ก็ช่วยจริงๆมาพูดเกือบทุกปีเลยกับงานนี้แหละ ทั้งในออฟไลน์กับออฟไลน์ที่เขาจัดกัน วันนี้เราก็จะคุยถึงเรื่องการลงทุนในเว็บ 3 ก็เอาง่ายๆเลยคนก็ชอบถามนะ VC ในโลกเว็บ 3 เนี่ยยังลงทุนอยู่หรือเปล่า แล้วเขาตอนเขาจะลงทุนเนี่ยดูจากอะไรบ้าง อันนี้เราก็จะมีอีก panelist อีก 2 คนก็เป็นเพื่อนกันเองเนี่ยได้ทำเรื่องventure capital อยู่ก็คือเป็น VC ระดับโลกนี่แหละ มาพูดคุยกันว่าโอกาสในโลกเว็บ 3 ตอนนี้มันมีโอกาสให้ลงทุนอยู่หรือเปล่า แล้วเขาลงทุนใน sector ไหน และ sector ไหนที่เขาจับตากันเป็นพิเศษ แล้ว sector ไหนเนี่ยเขาอาจจะแบบแผ่วๆลงไปแล้วนะตอนนี้อะ
สวัสดีครับ เจมส์ธีรพงศ์นะครับ Research Analyst จาก CryptoMindGroup ครับผม วันนี้มาเป็น speaker ครับที่ panel ของ Web3 ครับ มาพูดในเรื่องEthereum Scaling Solution แล้วก็พวก Layer 1 Blockchain ครับผม
มันมีเนื้อหาสาระความสำคัญยังไงบ้าง
ก็จะเป็นการแบบว่าเอ๊ะ blockchain สามารถสเกลไปได้ทางไหน เพื่อที่แบบรองรับการใช้งานของคนทั่วไปได้ทั่วโลกอะไรประมาณนี้ครับก็มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นเวลามีการใช้งานเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้ว ทาง developer เขาจะแบบมีวิธีแก้ปัญหากันยังไงประมาณนั้นครับผม